อ๋อเปิดก่อนได้เปรียบแล้วเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยเปิดก่อนอ่ะโอ้ยขี้โกงอ่ะเปิดก่อน นี่ทุกคนพี่ก็มา PVP กับคนที่ชื่อว่าเลิฟอันนี้นะ เลิฟอะไรนะ ของเขาสู้เก่งของพี่วิ่งหนีเก่งนะทุกคน เฮ้ย เสือโหดอะ อืมเฮ้ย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  เฮ้ยทำไมครั้งนี้เสือเก่งอ่ะ เอื้อ พี่ไม่ได้สู้เลยอ่ะ คือแบบเขาแบบ เย่อะไรเย่อะไร แมวกับหมาตีกัน ฮะ แป๊บนึงทุกคนเก็บเกรดแป๊บนึง สแปมกันขี้แตกเลยอะ โอเคนะคะทุกคนเราเมื่อกี้ โอเคนะทุกคนสำหรับวันนี้เออไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มาลองตัวนี้ เก็บคลิปเป็นหลักฐาน มามามาครับมาครับเอาอะไรอะ แป๊บ เนี่ยทุกคนก็โกงนะแบบเวลาแบบเกรดจะหมดเมื่อกี้ <laughs> วิ่งมาเก็บเกรดตรงเนี้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงทุกคน ไอเดีย ไอเดียพี่ดีนะทุกคน นี่นะจับยัดซุยไปนะตุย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  คิสเนะสามหางแล้วก็สี่หาง เฮ้ยเฮ้ยเกรดรถเกรดรถเกรดรถ วิ่งหนีไปเก็บเกตก่อนทุกคน ไปที่ข้างนอกตอนนั้นมันคับแคบ เนี่ย ที่วิ่งหนีกว้างเลยทุกคน โอ้ยมันจะโดนไหมเนี่ยชาตินี้ พี่วิ่งหนีได้ทั้งวันเขาสแปมพี่ได้ทั้งวัน ใครสายสแปมมาทางนี้ สแปมระวังโดน มาไม่โดนอะไรกันเลย โอ้ยเสือเนี่ยเนี่ย หยุดก่อนเสือ จะสแปมไปไหนเนี่ย เมื่อแต่ละคนลดกันไหมเนี่ยทุกคน เดี๋ยวพี่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่โดนยังโดนอ่ะทุกคน มันคืออะไร โอ้ยที่กว้างมากเลยทุกคนวิ่งหนีได้เป็นร้อยรอบ โอ้ยไม่ได้สายสแปมเลยนะทุกคน สายมั่วๆอ๋ออ๋อเกตพี่หมด เกตพี่หมด ก็ต้องใช้สิ่งที่พี่มี เอ้า เอ้าทุกคนมั่วๆโดนเฉย มั่วๆโดนเฉยทุกคน พี่ชนะ โอ้ บ่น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 ละหนึ่งบ่นละหนึ่งบ่นในใจละหนึ่งเออบ่นละ ไม่สามจุดสองแพ้สองจุดห้าอ่าสแปมเก่งแต่ก็โดนอยู่ดีอ่ะเออ เออ กดก็เกิดไปแล้วนะ เอาอีกไหมพี่เอาอีกไหมพี่พี่อูพี่ถึงจะเปลี่ยนเผ่าได้เนี่ยพี่พี่ใช้เผ่าอะไรดูเผ่ามนุษย์ก็แข็งแกร่ง เผ่ามนุษย์แข็งเผ่ามนุษย์ก็แข็งแกร่งอย่าดูถูกพี่ไม่แกร่งเอ้ย ถ้าผมลองบ้างจะแพ้ไหมนี่ ผลแมกมาซะด้วย เนี่ย สแปมจนหมดดิสและ เลยเป็นเลยลงไปนอนโอ้ยโอ้ยพูดพูด มาทุกคน หน้าปกหน้าปกหน้าปกสวยๆทำไมหน้าจอทำไมมุมมองมันเป็นอย่างนี้มาทุกคนมามาจบคลิปกันโอ้ย เดี๋ยวทุกคนพี่รีตัวแป๊บ เมื่อกี้มันบั๊กตอน เป็นคิสเนะทุกคน ภาพสวยๆซะหน่อย อ้าวออกไปแล้ว มามา ตาคุณละ ตาอยู่ดีพูดดี สแปมเยอะระวังโดนคิสเนะตก